ท่านนายกมีเจตนาที่ดี
ครับ
เพราะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผลไม้ราคามันตกต่ำมาก แล้วก็อยากจะเชิญชวนให้คนไทยเนี่ยกินผลไม้ให้เยอะๆ ก็เป็นวิธีคิดพื้นๆว่าถ้าคนกินผลไม้ไทยเยอะๆ ผลไม้ก็จะราคาดีขึ้น
ครับ
ก็เป็น demand supply one o one คือหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
basic เลย
ครับ
ถ้าคนกินองุ่น กินแอปเปิล
ครับ
กินสตรอเบอรี่ เขาก็จะไม่กินพวกนี้ หรือถ้าคนกินของพวกนี้ที่ที่นายกหยิบมาสี่ห้าอย่างเขาก็จะไม่กินอย่างอื่น
ครับ อืม
เพราะว่ามนุษย์มันก็กินได้จำกัดมันก็หาทดแทนกันได้
ครับ
ทีนี้ถ้านายกจะแสดงกึ๋นก็จะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเกษตรกรเนี่ยค่อนข้างเดือดร้อน เพราะเราเนี่ยสินค้าพวกนี้เราก็หวังพึ่งตลาดต่างประเทศ และราคาเนี่ยมันก็จะไปพันกับต่างประเทศนี่พูดในฐานะนายกนะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั่วไปแต่ผมไม่ว่าอะไร
อาอ้าว เธออาจจะอยากจะแข่งกับลีน่าจังก็ได้อาจารย์
<laughs> คุณพูดแล้วผมจะไปไม่เป็นเลยแบบนี้
หน้าตาก็ดูเปรียบเทียบใกล้ ๆ เคียงกันอยู่นะ
แต่คุณเห็นด้วยกับผมไหมว่าถ้านายกรัฐมนตรีพูดให้มันมีกึ๋นซะหน่อยว่า
ครับ ครับ
ราคาสินค้าเราปั้นลำบากมากเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนพี่น้องคนไทย กินผลไม้ไทย
ครับ